ครับผมสวัสดีอาจารย์นานาทุกท่านครับผมสวัสดีคือเก่าครับ วันนี้ก็ ออกกามาคือเก่านะครับเนาะออกมาเอานก เจ้าบุญเลิศนี่นะครับเอาเพนียด ที่ได้เฉลยเมื่อวานนี่ครับ ใบไม้ยังไม่ทันเหี่ยวอยู่ครับ เอามาตาม หม่องมันใกล้ๆกันนี่แหละครับบ่ไกล จักสิหมานบ่หมานครับแต่ว่ารายการเดียวครับเพนียดตัวนี้ ผมว่านี่หามุมใส่อยู่โดนเติบครับกว่าสิใส่ถึงล็อกครับ อ่ะโอเคครับเรื่องสภาพไม้กัน
สภาพไม้ก็สิประมาณนี้นะครับเนาะเป็นป่ายางเป็นภูเขาครับผมมากับอาจารย์ห้าท่านครับมื้อนี้ มาตามตัวหมายคือเก่าหั่นล่ะคือว่าเมื่อกี้ครับมา ที่เหลือยังบ่ลงมาจากเขาครับ เอาละครับขึ้นนกไปแล้วมาลุ้นนำกันคือเก่าครับ ลุ้นม่วนๆนำกันครับ ลงปลาเข้ามาแล้วครับ ขึ้นมาทางซ้ายครับตอนนี้ครับ เอาละครับ ขึ้นมาแล้วครับ เอาดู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 เลยครับเรียบร้อย ตัวหมายเลยครับตัวนี้ครับ โอ้ยเสียงเล็กใสกิกเลยครับ โอ้โห โดนจนได้ครับ มาตามมือค้อนมาได้ครับ มือนี้ได้แล้วครับผม ขังลืมครับขังลืม สภาพเสลยก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ หนุนขัดจัดเต็มกับนกตัวนี้ครับ ย้ายต้นไม้จนได้ครับย้ายหลายต้นแล้วนะครับ วนไปวนมาครับ สุดท้ายมาเรียบร้อยอยู่ต้นแห่งนะครับเนาะ ก็ขอบคุณอาจารย์นานาทุกท่านครับผมที่ติดตามรับชมช่องนกเขาใหญ่บีเคฟาร์มครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ